สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้มาทัวร์บ้านแม่ฟอลล่านะคะ มาดูแบบอย่างแม่ฟอลล่านะคะ เธอมีตังค์นะคะ <laughs> สิเฮ็ดแบบว่าเลิศค่ะ บ้านคุณแม่สวยมาก
สิทาสีใหม่บ่
โดยเฉพาะทางเข้าบ้านเลิศค่ะ
ห้องนี้ไม่ถูกมุมเลยแม่นบ่นี่
แม่น สามโตทั้งหมด
สวนหน้าบ้าน ต้นดอกแก้ว ต้นชาไทย ต้นไทร เลิศมากเลยค่ะคุณแม่ขา อยากมีแบบนี้เป็นของตัวเองเด้เนาะ อันนี้ก็สิเป็น น่าจะปลูกนู่นนี่นั่นอีกหรือเปล่าเนาะ โครงการเพิ่น แต่บ้านนี่งามได๋ อันนี้ก็มีโอกาสได้มาเที่ยวหาบ้านแม่อำมาลา แม่ฟอลล่า โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ ก่อน <laughs> ดอกแก้วกำลังงามเนาะ พู้น ดอกแก้วแบบในหน้าเฮือนหั้นนะพี่น้อง มีดอก มีอันแมงกะเบื้อ ผีเสื้อบินหอม บินอันดมเกสรเนาะ นี่ค่ะ บ้านแม่ฟอลล่า โอ้ย เพิ่งไปได้นั้นมันสิมีแนวนี้เนาะ <laughs> ความปรารถนาแต่ละคนก็บ่คือกันพี่น้องเอ้ย อยากมีแบบนี้คือกันอยู่ แต่บ่มีเงินเนาะ ทุกอย่างต้องใช้เงินนะคะ บ้านแม่ฟอลล่าสวยมากค่ะ งามอีหลี นี่ เฮ็ดเองอีก อันนี้ก็ได้ แม่นบ่วะ เฮ็ดเองนี่ สมาเลิศแท้ โอ้ สวนกะทัน
บ้านกะทันนะ อุ้ย ต้นนี้คือดอกบกเห็นปะ เออ มันคนละพันธุ์ มีสองพันธุ์ปลูกผสมกัน
นี่พี่น้อง
แม่
มาเลาะเบิ่งสวนลูกสาว คุณแม่มาเห็นแล้ว
ดีใจตัวผมมาเล่นนำเนาะ
โดย
อยากให้มา อยู่ผู้เดียวผมก็มีอยากเหงา เรานี่แหละ อ๋อ พวกกำลังแตกหน่อแตกแหนงเนาะ
โดย คุณอาวกำลังปลูกคือกันเด้ ของคุณอาว
เฮามักไทรเกาหลีกว่าซาดัด พวกซาดัดกับซานั่นล่ะ เขาเอิ้นหยังเกาะ ซาดัดกับตัวเหลืองๆ นี่เห็นบ่ มันใหญ่ มันเป็นก้าง
งามหูงามตา
มันเป็นก้างลุ่มเด้
แต่ว่า
ไทรเกาหลี
อันนี้มันเป็นพุ่มขึ้นมาเลย
ไทรเกาหลีมันสิใบมันสิมีตลอด เฮาตัดมันก็ออก มันหัก อันนี้มันโพดหลาย มันจะโพด แต่ว่าเป็นต้นไม้มักแดด ตัด ข่อยได้ตัด เอามาต่อ
ตัดต่อบ่
ว่าสายไฟตกลงมาประมาณเกือบเดือนเนาะ เข้าเฮือนบ่ได้ เขาก็ตัดต้นแล้ว
โอ้
ตัดผ่านไป 1 ชั่วโมงมาต่อจ้ะ เขาก็นั่งเบิ่ง
แม่น
เอาเข้าเฮือนบ่ได้เนาะ สายมันตก ปกติคันบางสายตกมาจะตัดไปอ้อมฮั้วอ้อมซานเขาเจ้าเต็มอยู่ คือสิแม่น มันคือแม่นสายหลัก
แม่น
มันแบบว่าแต่ละบางสายเป็นสายปลอม สายหลักมันเด้
แม่น
มันตกขวางไว้สิรถใหญ่อะ ขับบ่ได้ ไปถิ่มไว้เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์
ลืมสังเกตย่างเข้ามานะ สายไฟต่ำอีหลี
สายโทรศัพท์นี่ต่ำ
พวกสายเคเบิลต่ำ
มันเฮ็ดให้ แม่น มันเฮ็ดให้เกะกะ
พอดีเกะกะ พอดีระวังยาก
ที่จริงอะดินนั่น ใบตาดินได้หลังละเสาไฟเด้ ใบนะได้หลังเสาไฟ แต่ว่าอันนี้นะคือเฮ็ดหยังก็ได้ ปลูกสร้างได้เบิด แต่ว่าคันฮอดยามเขาเฮ็ดทางก็คือเขาต้องเอาเบิด
เออ
ที่เขาได้หลังเสา หลังเสา
เออ แล้วนอกเสาไฟ
เขาเอาได้หลังเสา 5 เมตร ได้หลังเสา 5 เมตร แต่ว่าเขาเฮ็ดหยังก็ได้ แต่ว่าคันเขาเฮ็ดที่เฮ็ดทางเขาที่
อันนั้นก็แม่นที่ของเจ้าบ่เจ๊
พี่น้องหั้นแหละเรียงกันลง คนละล็อก ความล็อกความกว้างส่ำความค่อยอ้อมอยู่แล้ว พี่น้องหกคนก็เรียงกันไป ดินเพราะว่าบ่ได้เป็นแคมทาง
โซลาร์เซลล์ บรรยากาศดีอีหลี
เห็นทางแบ่งให้แบ่งให้มันเป็นแบบว่า ให้ได้ส่ำกันเบิด ให้มันได้หลาย
เอามาแม่ ถั่วดินน่ะมากินน่ะ ต้มถั่วดินน่ะมันสิเย็นน่ะ
เมื่อวานปิดตั้งสองสามหน่วย เกือบ 300 ก็ไม่ใช่
จับกระดูก
พี่น้องเอ้ย ถืกเลขถืกหวยกันอยู่บ่ <laughs> หนูซื้อ 545 ออก 646 เก่งกันคัก <laughs> ว้าว
บ่เพิ่มเด้อ บักหุ่ง เบิ่งบ่เป็นแล้วบ่ฮู้ว่าเฮ้ย
เพิ่นทาสีใหม่
เอื้อย ขายไปได้สองสอบยังคือเก่า
ป๊าด
นางผู้เฒ่าบักหุ่ง บ่ได้ฮู้ว่าบักหุ่งสุกได้ บ่าสลอยมาปิดบักได้กะฮู้สุกไปฮู้ บัดมันก็ปิดบักได้กะ
มันเหิมมาแต่ปลาย
เอาไว้คืนเดียวแซ่บไปเลยเนี่ยนะ แสดงว่ารูปนี่สุกหมดแล้ว
สุกแล้วมันแก่แล้ว
มันแก่แล้ว โอ้ย กรอบหน่อไม้หั้นนะ
ฮอดพุ้นแหละ ฮอดพุ้นแหละ ฮอดฮั้ว แม่น ถ้าดินนากับฮั้ว แล้วก็ลงฮอดห้วย ดินนาฮอดห้วย ห้วยที่เจ้าผ่านมานะ แล้วก็ฮอดฮั้ว ถ้าความกว้างได้คนละ 36
มรดกหลาย
มรดกหลายอีหลี พ่อแม่นะมรดกหลายเนาะ
ดินมูลได้ มันดินซื้อ ดินมูล ของมูลบอกคุณแม่ว่าได้ซื้อยังกกตดอก ของมูล
ดอกไม้กิมซุง กกบักแข้งใหญ่ โอ้ เริ่มเบิด บักแก้ว โอ้ ดอกมะลิค่ะ มะลิใหญ่เด้นี่ มะลิใหญ่นะ
แต่ว่าตะกี้เขาก็แบบบ่ได้คิดว่าจับจองอยู่เนาะ เขาเจ้าก็มีจองเอาแต่ว่าทำเอาแล้วเด้
แต่ว่าเราติดตามความได้แต่พอบอกดินตอนนี้คือแล้วมันคือ
แม่
ฮั้วอันนี้ ฮั้วผู้ใดผู้ใด โอ้โห ผู้ตอนนี้เป็นแฟนผู้ใด แล้วก็ห้วยผู้ 10,000 สมัยก่อน คิดเอาแหละ แนวสุดแสกตาดิน 10,000 สมัยก่อน
10,000 ตะกี้ก็ซ้ำราคาล้านหนึ่งพุ้นบ่ แสนหรือล้านหนึ่งพุ้นนะพี่น้อง
มาเดาเดียว
40 ปีขึ้นหลังเนาะ แม่ลงนอนได้บ่
เพราะว่าเขาเลี้ยงปลาหลาย
ยามฮ้อนลงแช่ได้บ่
ยังเลี้ยงปลานิลคือเก่าบ่นี่นะ
มีทุกอย่างครบ ยกเว้นไม่กิน
เลี้ยงหัวกินแม่ อ๋อ ขนาดถูก มันก็กูนะ แม่ โอ๊ย มาเบียดลูกยังเกาะ บ่ได้เบียด บ่ได้เบียด เท่าไรเกาะ
บ่อนนั่งนะโลดตอนนี้ แม่ แกะถั่วดิน
คุยกับตัวนี้ หนักเลยก็ได้
ก็คือตอนใดมันคือต้มตอนนั้น
ต้มมานะพูน ซุปเปอร์นี่ต้มมา
ต้มอยู่เฮือนซุปเปอร์นี่ เครื่องห้องเนาะ
ถั่วลิสงเอามาที่เอื้อยซุปเปอร์นี่
พี่น้อง
นั่งกินในถั่วดินข้างเฮือนแม่ฟอล่าเนาะ
มาเฮือนลูกสาว มาเยี่ยมมายาม เขาจะไป
เพิ่นว่าเพิ่นฟ้าวเมือบ่ คันบ่ฟ้าวเมือละสิเอาปลาขึ้นมากินว่าซั่น หาฟ้าวแน่
เจ๊เขายังจุดอุกอยู่
เจ้าจุดอุกแล้ว เอาผ้านี้นะหมอ เอาตรงหัวหมอ
เอาเลย เขาว่าเป็นการแล้วมันก็พอกิน
จากเรื่องมันสิมาทาง
อ้าว อิหยังล่ะบัดนี้ลูกถ่ายคลิปอยู่
แม่มันสิดัง ฮู้ก็ฮู้อยู่ส่วนเนาะ แต่ว่าส่วนมากนะฮู้ แต่ว่าคันฮู้แบบ คันฮู้แค่บ้านน้องแต้มันดัง
แม่น เอา
มันแค่ว่าเป็น มันว่า
บรรยากาศดีอีหลีพี่น้องเอ้ย เนาะ ถ้าเป็นวิวทุ่งนาแฮงก็สิงามเนาะ แม่น อนุว่า
แม่น ขนาดต้นไม้เนาะ
นะ มีต้นไม้ เป็นทุ่งนาแฮงก็สิงาม
โอ้ย อยู่บ่ได้เด้อนะ
นั่งกินถั่วดินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแม่ปลาร้าเอาหยังออกมา เอ้า ก็เรียกแม่ปลาร้าซะ <laughs> โอ้ แม่ปลาร้าคือนั่นออกมาแต่เนาะ <laughs> โอ้ย อีแม่ก็ได้กินถั่วดินไปหัน อัดปากไปหัน <laughs> สิเว้าอีหยัง พี่น้องเอ้ย ขอเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ อีแม่คันปากแฮง เอาไปเว้าก่อนหาเช้าก็ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มื้อนี้ก็มาม่วนบ้านแม่พอลล่านะคะ